คลิปนี้พามาดูโมเดลรถขุดครับ หลายค่ายมาก อันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นมันเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กทั้งคัน
เป็นเหล็กทั้งคันหมดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ วันนี้เราบุกทั้งข้างบน บุกทั้งข้างในครับ เป็นโมเดลโมเดลโชว์นะทุกคน คือสวยมากนะครับ อันนี้ทางบางนาแทรคเตอร์ก็เอามาโชว์โชว์ไว้ ก็ถ้าเป็นราคาขายจากญี่ปุ่นจริงๆเลยก็ประมาณหลักหลักพันนะครับพัน ประมาณสี่ห้าพันประมาณนี้ เนี่ยดูเลย เอส เค สามห้าศูนย์ครับเนี่ย สวยงามมาก อันจริงๆนะ โมเดลแบบนี้นะครับ โมเดลที่เป็นอ่าเป็นเหล็กหายากมากนะครับ ถ้าไม่ได้จากญี่ปุ่นมา หรือว่าไม่ได้ซื้อมาก็เยอะมากจริงๆ หายาก อันนี้ซูมิโตโม ดูดิ ไม่ดูแบบ real time นะครับ ไม่มี insert เลย สดสดร้อนๆครับ หลายชั้นมาก หลายคนก็เคยอัดมาดูแล้วแหละที่บางนานะครับตัวนี้ แต่ว่ายังไม่เคยมีใครถ่าย ผมก็เลยถือวิสาสะถ่ายไปเลย
ให้ถ่ายได้ให้ถ่ายได้
เออดูนะครับเป็นตู้ใหญ่ๆแบบนี้เลย ดูเป็นตู้ใหญ่ๆแบบเนี้ย มีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อนะครับ เหมือนรถขุดอ่าใช้งานจริงเลย แล้วฝั่งนี้เป็นอะไรครับพี่เอิร์ธ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแคทแต่แคทนี่มียังไม่เยอะเท่าไหร่
เหรอ อ๋อ
ค่อยมันแบบ
อ่าแคทเขาเรียกรถเหมืองนะนี่เหรอน่าจะเป็นรถเหมืองรถอ่าพวกอะไรนะเครื่องจักรหนักอ่ะมีหมดเลยนะครับ เป็นโมเดลฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า
ก็จะยังเป็นแคทอยู่
ดูซาน
นี่คันนั้นก็น่ารักแต่มันอยู่สูงมากคันใหญ่ๆนั้นแล้วก็มีพวกฮิตาชิด้วยอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวทุกคนดูนี่เกรดเดอร์ครับ มีคนขับด้วย โอ้โหคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกก็นี่แหละโมเดลเฮ้ยมี
สีทองก็มี
สีทองด้วย
อันนี้ญี่ปุ่นเขาเจ้าให้มา
สวยงามมาก อ๋อ เป็นของญี่ปุ่นเขาให้มาโอ้โห
อ่าญี่ปุ่นเขาให้มาเป็นของขวัญ
อันนี้เป็นล็อกของดูซาน ดูซานกับอ่าฮิตาชิ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเห็นนะเออเคยเห็นแต่ตามตลาดนัดไอเป็นแบบพลาสติก คือเสมือนจริงมากนะครับ เป็นโมเดลที่สวยสวยมากๆจริง ใครชอบโมเดลแบบนี้ก็เอาง่ายๆเลย อันนี้มีมีไว้โชว์นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็สั่งจากประเทศญี่ปุ่น
ในไทยก็มีขายนะ
ใช่เหรอ
ใช่ในไทยก็มีขายแต่ก็ต้องดู
อืม
ดูสถานที่ซื้อว่าเออมัน
อื
น่าเชื่อถือไหมหรืออะไรอย่างนี้
ม ครับ
แต่อันนี้ส่วนมากนะคะก็เจ้านายเขาถ้าเกิดว่าไปเจอของแท้หรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะชอบเอามาสะสม
ครับ
หรือถ้าไปเจอร้านที่มันเป็นโมเดลเหล็กทั้งคันอย่างเงี้ย ก็จะซื้อมาสะสมไว้
ดูนะครับ จอดแบบจอดแบบเหมือนลานจอดที่ เรารีวิวขายรถนะครับ สวยงามมากท่าเดียวกันเลย
แกฉันมีอีกอันหนึ่งอย่าเพิ่งปิดทีฉันจะพาไปดูอีกไซส์หนึ่งซึ่งเราซื้อ
ตัวไหน
เออ
โมเดลเนี่ยนะ
ใช่เราอะซื้อแบบจำลองแบบว่ามันมีระบบไฮดรอลิกสามารถขุดได้จริงอะมาหนึ่งคันราคาคันนั้นอยู่ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นทีเนี้ย
อืม มันอยู่ตรงไหน
ช่างของเราเดี๋ยวจะพาไปดูทีเนี้ยช่างของเราอะเรามีช่างเยอะแล้วอีกสามคันที่เหลือเนี่ยช่างของเราแกะแบบแล้วก็ทำออกมาแต่ว่าเราไม่ได้มีระบบไฮดรอลิกแบบเขานะแต่ว่าเราก็ทำเป็นรถขุดนี้ออกมาได้
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มันคืออะไร เออ แต่ แต่เข้ามาอยู่ข้างในนี้ก็คือบรรยากาศโอเคเลยนะ โอ้อันนี้คือทำเองใช่ไหมเนี่ย
น้องนุ่นบางคันเราก็ทำเองใช่ไหม ทำเองหมดเลย
โอ้โหทำเองหมดเลย
ต้องบอกว่าทำเองหมดเลยนะจ๊ะเออ
อันนี้คือใช้งานได้จริงจริงโอ้
บอมันมีมันมีขั้นเดียวที่เป็นระบบไฮดรอลิกอันนั้นซื้อเขามาน่าจะเป็น
อื
แขนหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ใช้งานไม่ได้
ม
แต่ก็คือทำขึ้นมาเป็นโมเดลอันนี้คือทางร้านเราทำเอง
อืม
ฝุ่นทางฝุ่นกับนี้
ทำได้แบบเหมือนเลย เหมือนของจริง มันอาจจะสะท้อนกระจกนะครับทุกคน
ทำเองหมดเลยจ้ะ
สวยงาม อันนี้ก็คืออากาศมันร้อนนะครับ ผมก็เลยเข้ามาเย็นบรรยากาศนิดนึง นะครับ <laughs> อ่ะ โอเค คลิปนี้พามาดูโมเดล ก็ ตั้งแต่สงกรานต์มาจนถึง ปัจจุบันนะครับ ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็เลยมาถ่ายโมเดลให้ดู ก่อนละกัน นะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวคลิปอะไรรถรุ่นอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ รอรอติดตามชมช่องลิฟสายมันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เอิร์ธขอบคุณทางบางนาแทรคเตอร์นะครับ ที่ให้เข้ามาป่วนหรือว่ามาว้าวุ่นนะครับ ที่บางนาแทรคเตอร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ